ผมชื่อทิ้งครับ นี่คือผม เด็กชายบุญทิ้ง แค่ชื่อก็คงไม่ต้องอธิบายที่มาของผมนะครับ นี่ยังโชคดีนะครับ เมื่อ สามสิบ ปีที่แล้ว คนตั้งชื่อยังเพิ่มคำว่าบุญมาให้ ไม่งั้นเสร็จแน่ๆเลย ปัจจุบันผมชื่อนายประพันธ์ลิ่มเกลือ ประกอบอาชีพเป็นวิทยากรอิสระประจำกลุ่มคนต้นฝันบ้านหนึ่งหลัง รถหนึ่งคัน แล้วก็ภรรยาคู่ชีวิตอีกหนึ่งคน นี่ถ้าเพิ่มนาสามไร่ วัวสิบตัว ทองสิบบาท ประวัติก็จะเป็นเหมือนนักมวยเลยล่ะครับ ความสำเร็จในชีวิตปัจจุบันที่ผมได้มา ก็เพราะจากความมุ่งมั่นของตัวผมเอง และโอกาสที่ถูกมอบให้จากที่นี่ล่ะครับ ที่แห่งนี้ล่ะครับ ที่ให้โอกาสผม โอกาสสำหรับเด็กชายบุญทิ้ง เด็กผู้ด้อยโอกาสเมื่อ สามสิบ ปีที่ผ่านมา นานแล้วเหมือนกันครับ ที่ผมไม่มีเวลาว่างกลับมาเยี่ยมโรงเรียนเลย ครับ ผมกำลังหมายถึงโรงเรียนหมู่บ้านเด็ก โรงเรียนที่เด็กทุกคนจะมีเสรีภาพในการเลือกที่จะศึกษาตามความถนัดของตัวเอง โรงเรียนที่มอบโอกาสให้เด็กได้ใช้สิทธิ์ในความเป็นมนุษย์ที่มีสิทธิ์ที่จะเลือก สิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นตามกรอบและเหตุผลของสังคมที่เราอยู่ร่วมกัน ที่แห่งนี้แหละครับ ที่ที่ได้เปลี่ยนผมจากเด็กชายบุญทิ้ง มาเป็นนายประพันธ์ลิ่มเกลือจนทุกวันนี้ และผมกำลังจะเดินทางกลับไปที่นั่นอีกครั้ง แม้คิดถึงแม่ๆจัง
พี่พี่ ใช่พี่บุญทิ้งหรือเปล่าครับ แม่ผมมารอรับ
ท่าทางคงใช่เขาหันมา เห็นแม่บอกว่าพี่จะมานอนค้างกับผมที่นี่ใช่ไหมครับ
อ๋อใช่ พี่ตั้งใจจะกลับมาซึมซับบรรยากาศเก่าๆของที่นี่
อืม
ดีเลยพี่เย็นนี้พี่จะได้มาซึมซับรสชาติกับข้าวฝีมือพวกผม
เออ น่าสนใจดีดาว แต่ไม่รู้ว่าเย็นนี้อาหารที่ดาวจะทำจะกินได้หรือเปล่านะ <laughs> แต่พี่ว่าบรรยากาศที่นี่มันเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะ
โอ้อย่างนี้แหละพี่
เออต้นมงต้นไม้ ใหญ่มากเลยมันเขียวขจีน่าน่าอยู่กว่าเมื่อก่อนเยอะ ที่นี่ดูเปลี่ยนไปเยอะนะ จากเมื่อก่อนเป็นแค่โรงเรียนเล็กๆ อยู่กลางป่าเขา มีเด็กอยู่แค่ยี่สิบคนเอง แต่เดี๋ยวนี้มีอะไรตั้งเยอะ พี่ได้ข่าวว่าเราเป็นประธานสภาด้วยนี่
ครับพี่ แต่ก็คงอีกไม่นาน
ฟอสนะครับขอเสนอให้ยกเลิกการประชุมสภา เพราะรู้สึกว่าการประชุมมันเป็นแค่พิธีกรรม ซึ่งมันไม่ช่วย อะไรพัฒนาน้องๆได้เลย ถ้ามันศักดิ์สิทธิ์จริงเนี่ย สรุปโทษเนี่ยมันต้องลดบ้าง หรือว่ามันต้องมีการเปลี่ยนแปลงบ้าง
ไม่เห็นด้วยครับที่ให้ล้มกฎการยุบสภาโรงเรียนครับ การประชุมสภาเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญสำหรับโรงเรียนหมู่บ้านเด็ก แต่ถ้าล้มอ่ะมันก็ทำให้เด็กๆอะไม่มีความคิด ตอนนี้ถ้ารู้สึกว่าถ้าล้มเมื่อไหร่เนี่ย และยุบเมื่อไหร่เด็กๆทุกคนแล้วก็น้องๆหรือเพื่อนๆทุกคนน่ะหรือว่าผู้ใหญ่ทุกๆคน มันจะอยู่ในกรอบหมดเลย เวลาเด็กมีความคิดอะไรดีๆ ก็เสนอเหตุผลตรงนี้ไม่ได้
คิดว่าเห็นด้วยกับพ่อออสนะคะ ควรให้ยุบสภาดีกว่า เพราะว่า ช่วงหลังมาเนี่ยเด็กไม่เคารพในสิทธิของผู้อื่น แล้วก็บางครั้งถูกฟ้อง ถูกฟ้องแล้วก็เด็กก็ไม่สำนึกอีกอยู่ดีเพราะมีโทษอยู่เจ็ดวัน เดี๋ยวอีกสักเจ็ดวันก็ถูกลดแล้วกฎว่าห้ามออกนอกบริเวณห้ามลงน้ำเด็กก็ยังไป เด็กถูกตีแล้วถูกตีเล่าก็ยังไม่ คิดว่าน่าจะยุบไปเลยดีกว่าค่ะ แล้วก็มีประชุมด่วนเนี่ยเราก็เรียกประชุมดีกว่า
แล้วถ้ายิ่งบอกว่าถ้ามีเรื่องด่วนหรือประชุมด่วนก็ได้ โอ้ยิ่งอย่างนี้อำนาจอยู่ในมือผู้ใหญ่เลย เพราะเด็กมีเรื่องด่วนเนี่ยเด็กจะมีสิทธิ์เรียกประชุมได้ไหม แต่ถ้าผู้ใหญ่เรียกประชุมเนี่ย อันเนี้ยคิดว่าผู้ใหญ่จะทำได้แล้วก็ทำได้ทุกเมื่อด้วย
ใครเห็นค่ะ
ไม่เห็นด้วยการยุบสภา ถ้าที่นี่มีข่าวอะไรแล้วถ้าเด็กๆหรือเพื่อนๆอะไรไม่รู้ ได้ยินว่ามีกฎไว้แหก อันนี้ก็คือการแหกกฎแล้ว แล้วก็คนเด็กที่มีโทษ เขาก็ไม่เคยกลัวอะไรเลย ก็ยังทำทำกันอีก การประชุมสภาก็ไม่เห็นตักเตือนอะไรกันมาก ตีก็ตีไปเปล่าๆ ตีแล้วตีเล่า ก็น่าจะยุบสภาไปเลย
บอกว่ากฎมีไว้แหก มันต้องเริ่มจากที่ตัวตัวเองก่อน ว่าแหกจริงหรือเปล่า การพัฒนาของเด็กเนี่ยมันพัฒนาได้เรื่อยๆ อย่างกระหินก็พัฒนาด้วยการคบการพูด การแสดงออกในที่ประชุม การที่ รู้จักเรื่องสิทธิของตัวเองอะอย่างที่ศิลป์หรือพี่นกพี่ออสพูดนะ บางทีมันเห็นแค่โดยรวม ผู้ใหญ่หรือวัยรุ่นไม่เคยคิดจะช่วยครับ มันเลยเป็นปัญหาที่แก้ไม่ตก พอมันเป็นปัญหาที่แก้ไม่ตก ก็มาคิดว่าประชุมสภาเนี่ย มันเป็นเรื่องไร้สาระ การพัฒนาเด็กอะไม่ใช่มีแค่เรื่องการให้น้องไปทำตามนู่นตามนี่ แต่เรื่องที่ประชุมสภาเนี่ยคือการพัฒนาเด็กอย่างหนึ่ง ในด้านความคิดของเด็ก ให้เด็กกล้าแสดงออก แต่เรื่องที่มันไม่ได้ทำตามกฎเนี่ย เพราะว่าผู้ใหญ่บางคน คณะกรรมการหรือว่าอะไรของโรงเรียนไม่ได้เคร่งครัดเอง
อย่างที่ พี่โตโตบอกว่าที่จะทำไว้ให้กับรุ่นน้องๆนะฮะถ้าดูจากโทษเนี่ยส่วนมากจะเป็นพี่โตโตทางนั้นเลย ฉะนั้นถ้าพี่โตโต วัยรุ่นเนี่ยทำให้น้องๆก็ควรจะเป็นแบบอย่างที่ดีวันเวลาเนี่ยมันน่าจะหลอมให้พวกเราเนี่ยมีคุณภาพซึ่งคุณภาพตัวนี้มันจะได้สอนน้องได้ ทีนี้ว่าเป็นพี่เด็กโตแล้วทำซะเองแล้วน้องๆลูกเด็กเล็กแดงที่นอนอยู่นี่ จะเอาแบบอย่างแบบไหน
ที่โรงเรียนเราเนี่ยกฎกติกาเนี่ยไม่ได้มาจากคนกลุ่มเล็กๆแต่มันมาจากคนทุกคนในโรงเรียน แล้วทุกคนก็มีสิทธิ์เสนอกฎกติกาของตัวเองอย่างเท่าเทียมกันผู้ใหญ่ไม่ได้มีอำนาจเหนือกว่าเด็กแล้วเด็กก็ไม่สามารถจะมาข่มข่มขู่ให้ผู้ใหญ่เนี่ยคิดเห็นเหมือนเด็กเราใช้สภาโรงเรียนเนี่ยแหละมาเป็นที่มีส่วนร่วมในการออกกฎกติกาอย่างเท่าเทียมกันทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะคะแม่เห็นด้วยกับโตโต้ว่าการมีส่วนร่วมเนี่ยน่ะในโรงเรียนอื่นไม่มี แต่หมู่บ้านเด็กนั้นมีเด็กมีส่วนร่วมที่จะคิด แล้วก็ที่จะทำพร้อมกันกับผู้ใหญ่และกฎกติกาออกมานั้นน่ะมันใช้หมดเลย ตั้งแต่ครูใหญ่ลงมาจนถึงเด็กเล็กมันใช้กฎเดียวกันเลยแล้วก็ที่สำคัญก็คือโตโต้ก็พูดถูกอีกว่าเด็กเรียนรู้เรื่องสิทธิ์จากสภาโรงเรียนเมื่อเราพูดได้เลยเด็กเล็กๆเนี่ยทำตรงนี้ละเมิดสิทธิคนอื่นนะลูกนะอาจจะต้องถูกลงโทษอย่างนี้นะอย่างนั้นนะนะคะฮะแต่โตโต้ก็พูดถูกอีกว่าเรื่องการบังคับใช้กฎหมายต่างหากคนกลุ่มหนึ่ง ที่ชุมชนคนในชุมชนทั้งหมดเนี่ยมอบอำนาจให้เขาช่วยดูแลว่าใครบ้างที่ทำผิดกฎหมายและเขาเข้าไปจัดการให้คนเหล่านั้นเนี่ยได้รู้จักกฎหมายและก็ทำตามกฎหมายแต่ถ้าเมื่อไหร่กฎหมายนั้นมันไม่เหมาะสมเนี่ยเราในสมาชิกในนี้ทุกคนเลยนะคะสามารถที่จะยกเลิกได้อย่างเด็กโตที่ทำผิดกฎหมายเนี่ยบางทีมันเป็นการประท้วงนะว่ากฎหมายเนี่ยมันล้าหลังไปแล้วหรืออะไรไปแล้วเนี่ยมันน่าจะต้องมีการเปลี่ยนกฎหมายเพื่อให้มันทันสมัยแล้วก็ทันเหตุการณ์ของเราอยู่ตลอดเวลาซึ่งตรงนี้แม่คิดว่า ผู้ที่ทำหน้าที่บังคับใช้กฎหมายถ้าสมมุติกับตำรวจสมมุติกับสังคมใหญ่ๆก็คงหมายถึงตำรวจที่มีอำนาจในการที่จะดูแลกฎหมายและไม่ให้ใครละเมิดกฎหมายเนี่ยแต่กลับทำหน้าที่อ่อนลงไป เมื่ออ่อนลงไปแล้วเนี่ยคนหลายคนก็จะละเมิดกฎหมายเพื่อตอบสนองตัวเองแต่ไม่ได้คิดถึงคนส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นถ้าเราแก้ปัญหาสองจุดนี้ได้คือหนึ่งคณะกรรมการลูกขุนและเลขาซึ่งทำหน้าที่ดูแลหรือบังคับใช้กฎหมายถ้าเขาทำหน้าที่เข้มแข็งเนี่ย แม่คิดว่าทุกคนก็จะหันมาเคารพกฎหมายซึ่งเราทุกคนน่ะ มีส่วนร่วมในการออกกฎหมายอะค่ะฮะแล้วก็สองถ้าเรารู้กติกาตรงนี้อีกว่า ถ้ากฎหมายไหนมันไม่เหมาะกับเราหรือว่าทำให้เราเนี่ยสิทธิเราแคบลงไปเนี่ยเราก็สามารถยกเลิกได้และมองให้มันเหมาะกับวัยแม่คิดว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นการเรียนรู้ที่ที่สำคัญมากอันนี้แม่เห็นด้วยกับโตโต้นะคะเพราะฉะนั้นข้อสรุปก็คือแม่ไม่เห็นด้วยกับการที่จะยกเลิกสภาโรงเรียนของเรา
อีกไม่กี่วันสภาก็คงโดนยุบแล้วครับพี่
หลายคนก็หลายเหตุผล นะครับพี่มันก็มีคนที่ชอบและไม่ชอบ
ถ้าไม่มีสภาก็เท่ากับเราไม่มีที่ที่แสดงความคิดเห็น พวกเราก็ต้องทำตามกรอบของพวกเขา ซึ่งบางทีความคิดของเขาก็ไม่ใช่ว่าจะถูกเสมอไป แต่ถ้าบางทีมีสภา เราก็ยังมีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องด้วยเหตุด้วยผลของเราได้
แต่อย่างน้อยเราก็ได้ใช้สิทธิในการแสดงความคิดเห็นของเราอย่างเต็มที่แล้ว อีกอย่างวันลงมติมันก็ยังมาไม่ถึง พี่ไม่อยากให้เรากลัว กังวลหรือคิดมาก พี่ยังเชื่อในความคิดดีๆของพวกเราอยู่เสมอ
ผมว่านะ ผมไปทำข้าวก่อนดีกว่า เดี๋ยวเราจะได้กินข้าวกัน
อ่ะตามสบาย เดี๋ยวพี่ขอเดินเล่นดูอะไรเพลินๆตรงนี้สักพักหนึ่ง แล้วพี่จะตามไป
ไอ้เต้ยไม่ชอบมึงหรอกรุ้ง มันน่ะชอบไอ้แวว มึงเชื่อกูเถอะเฮ้ยเดินเร็วๆ เดี๋ยวต้องไปดูหนังนะ เดี๋ยวไม่ทัน
เป็นไรมานั่งอยู่คนเดียวอะ พี่ชื่อทิ้งนะ เราชื่ออะไร
ชื่อเต้ย
อ๋อ ชื่อเต้ย เต้ยมีอะไรไม่สบายใจบอกพี่ได้นะ พี่เคยอยู่ที่นี่เป็นพวกเดียวกับเรานั่นแหละ พี่รับรองนะ ว่าจะไม่เอาเรื่องที่เต้ยเล่าไปบอกใคร
พี่สัญญานะว่าพี่จะไม่บอกใคร
พี่สัญญา
ถ้าพี่แอบชอบใครสักคนพี่จะทำยังไง
ชอบเขา เราก็บอกเขาไปไปตรงๆเลยว่าเราชอบเขามัวแต่นั่งเศร้าอยู่เนี่ย แล้วจะได้อะไรขึ้นมา
โอ้พี่ให้ผมไปบอกรักมันเนี่ยนะผมไม่กล้าหรอก
ถ้าไม่กล้าก็เขียนจดหมายบอกรักก็ได้นี่ บอกความรู้สึกเขาไปเลยว่าเรารู้สึกยังไงกับเขา
จะดีเหรอพี่
เอานะพี่เชื่อว่าผู้หญิงอ่ะเขาชอบคนตรงๆ เรารักเราชอบเขาเราก็บอกเขาตรงๆเลย ว่าเรามีความจริงใจกับเขา
ลุง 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 ลุง
เต้ยนี่เป็นจดหมายของเต้ยใช่ไหมลูก อ่ะ
รับขนมเป็นคนละอันนะครับ อ่ารับจากมือนะ
นี่ผมด้วยนี่ผมด้วย
แม่ไม่ได้ห้ามให้เต้ยมีความรักนะแต่ถ้าเต้ยจะเขียนจดหมายถึงแฟนน่ะต้องใช้คำสุภาพกว่านี้นะลูกนะ แต่เนื่องจากจดหมายฉบับนี้เต้ยใช้คำไม่สุภาพเลยเต้ยจึงต้องถูกลงโทษอดขนมตามคำที่ไม่สุภาพในนี้นะ
เต้ยเต้ย พี่มีขนมมาฝาก อ่ะเอาไปกิน อ๋อเป็นไร แม่เต้ยเป็นไรครับ
โดนโทษอดขนมนะสิ
อีลุงกูรักมึงมากนะถ้ามีใครบอกว่ากูไม่รักมึงมึงอย่าเชื่อนะกูรักมึงคนเดียวจริงๆนะอีลุง
เต้ย เต้ย เต้ยหยุดก่อน เต้ย เชื่อไหมครับ คนบางคนกลับบ้านทุกวัน แต่ไม่เคยถึงบ้านสักทีผมได้กลับมาที่โรงเรียนหมู่บ้านเด็กเหมือนได้กลับมาเยี่ยมบ้านอีกครั้งบ้านที่เปลี่ยนไปด้วยความรักบ้านที่ทำให้เด็กหลายๆคนได้มีโอกาสที่จะใช้ชีวิตต่อไปได้ในสังคม และเป็นบ้านที่ทำให้ผม ได้เป็นอย่างเช่นทุกวันนี้ ขอบคุณจริงๆครับ